ครับ ลุง จะกระดัดทั้งหมด
มากิน
เออ ไม่ต้องดัดแฮงหน่อยเดียวพอ
อันนี้อ่ะนี่กินบ่ เขาเมะบ่
เอา
ให้เบ้กิน
ตั้งไม่ดู มันเข้าหอนหรือมั้ง
เอาเขาเมะ เอาเพื่อเอาน้ำมา รถ เพื่อเอารถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อ
นิดเดียวมา เอารถไฟไม่เอา
เอารถเพื่อนั่นน่ะที่
เอาลงมา โอ้ยจะให้เขาเจ้าจอดก็แน่ค่อยถามเขาเจ้า ลงมา
ทางเรือกับเมื่อเสื้อไฟเอารถมอเตอร์ไซค์
มาส่อหาน้ำกันอยู่ นี่ไงอันนี้
อันแหละให้แม่เขาเรามาเฮอสูบอก
อย่าคาดหวังถ้าไม่อยากผิดหวัง
แม่ หนูกินได้
อ่า
ไปตอนรับที่แม่ย่าชี
มาไหว้ปู่บ่ <laughs> สวัสดีค่ะ ค่ะมาแต่ทางใดเนาะค่ะ มาจากบึงกาฬบ่
ได้แวะมาเบิ่ง
อ๋อ แวะมาเบิง จ้าไปทางนาได้ค่ะไหว้ทางนาได้ค่ะ
จริงบอกมาช่วยถอนแล้วเก็บหญ้าแล้วลูก นี่วางแบบนี้วางแบบนี้เหมือนป้าเอ็นวางนี้สวยๆได้มัดสวยๆ
<laughs>
จะได้ทำงานทีเดียว
อ๋อ ลูกเป็นตชดบ่
ไปเอารถไปเปลี่ยนเพิ่นเอารถ
ตัวนี้ก็เป็น
เออ
อุบัติเหตุ
โอ้
คนมาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเอาไปเข้ม
เอาไปเข้ม จ้า
นี่เลย เขาปลอมไลน์เราไปนะ แต่เขาโปรไฟล์ไม่ใช่โปรไฟล์เรา เออแล้วก็ใส่ชื่อเราด้วยนะแอนแฟมิลี่นะ
พวกนี้นะเก็บบ่
เจอแล้วเนี่ยเราเจอแล้ว ก็เลยบอกว่าเตือนเลยว่า ถ้ามีชื่อนี้ทักไป ไอของเงินนะไม่ใช่นะเออ ต้องโทรมาเบอร์นี้นะคะ 0984042386 โทรมาถามว่าจริงไหม เหมือนคนนั้นน่ะแกก็ทักมาหาเรา FC คนนั้นแกก็ทักมาหาเราแกบอกว่าใช่น้องแอนไหมเนี่ยเกือบจะโอนแล้วไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ เป็นรูปโปรไฟล์เด็ก โอ้งั้นไม่ใช่แล้วงั้นก็ปลอมเขาปลอมไป ปลอมไปแล้วมิจฉาชีพทุกวันเนี่ย
เฮ็ดได้หมดเนาะ
มันก็หากินกับ YouTube เหมือนกันนะ
อืม
เราต้องแจ้ง FC ให้ FC ทราบ อันนี้เจอรายที่สองแล้วเนี่ย
ขอเงินนี่กับ FC บ่
ไม่ใช่ FC โอนไปไงโอนผ้าห่มไป
อ๋อ
ไลน์ปลอมน่ะ ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ใช่ชื่อแอนน่ะชื่อนามสกุลนี้ชื่อนี้น่ะ ห้ามโอนนะคะ แจ้งแล้วน่ะ
โอ้เขาโอนผ้าห่ม
โอนไปแล้วน่ะ มินน้อยเก่งจังเลยเก่งมากเลยลูก โอ้ช่วยด้วยช่วยงานด้วยน่ารักน่ารัก ไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยๆถอนทีละอันลูกทำอย่างนี้โอ้โหมันจะเก็บงานซ้ำสองลูก ถอนแล้วให้ป้าแอนอย่างนี้ลูกถูกต้อง ถูกต้องค่ะ มันจะได้ไม่ทำงานซ้ำสองซ้ำสามลูก มากมากน่ารักมาก ว้า โอ้ย โดนหัวปกเลย โดนหัวป้าแอนปกเลย ออกไหมออกไหม อึ๊บอึ๊บ อ่ะต่อไปเป็นสีปืน
เอามาแล้วเอามาแล้ว
สีฟ้า
สีฟ้า โอ้รู้จักสีฟ้าด้วยอันนี้สีชมพู ชมพูไว้ชมพู มันจะได้สวยงาม <laughs>
เอ้ยเจ็บตูดอ้าว
ทำอะไรเจ็บตูด ทำไมเจ็บตูดคะ ป้าดาลืมบ่
หรือว่า
ป้าดา นู่น
อะไรนะคะ
นู่นเต็มนี่เลย
ข้างบนข้างบน
อะไรนะคะ
อ๋อข้างนอกเอ้ยยานั่นไหนเจ้าจะไปทั้งที่ไหน
อ๋อใช้ลวดบน
ใช้ลวดมัด
แต่มันกล่องเดียวนะเอา
โอ้
ม้วนกลับหลังเลย ผู้ใดห้อยบ่เจ้ามาเก็บห้อยสายไฟนี่
<laughs> ใช่ตรงนี้เห็นแล้วสองคน เห็นสองคนแล้ว
กล่องมันย่องย่องแยงย่องแยง
ทีมงานเขา ทีมงานประดับไฟ
อีกคนหนึ่งไปไหนไม่รู้เนี่ย อีกคนหนึ่งไปซื้ออะไรไม่รู้หายไปนานแล้วนะ
บอก
เอามาเมื่อละ
อ่ะลูกออกไปออกแล้วออกแล้วออกแล้วแล้วมันจะโดนหัวไปไปแล้ว
ไป
อันนั้นไม่ใช่ลูกอันนี้ใช่นี่ทางนี้ทางนี้นี่นี่
เดี๋ยวหนูเก็บไปช่วย เอาเก็บข้างหน้านะ
จ้าจ้าเอาส่งมาให้ป้าแอนเอาส่งมาให้ป้าแอนทางนี้จ้าเอ๋จ้าเอ๋ทางนี้แล้วจ้าเอ๋ทางนี้เลย ทางนี้ทางนี้มาส่งมาส่งมาแบบไม้อันนี้เด้
ป้า
อุ้ย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
นะ มาแล้วจ้ะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเหมือนขายกล้วยแขกบ่
มาแล้วจ้า
เออกล้วยทอดกล้วยทอดเลยพูดสิ
มาแล้วจ้า
ไม่บอกว่ากล้วยทอดกล้วยทอด
ไม่ทอดไม่ทอด
กล้วยทอดกล้วยทอดมาแล้วจ้า บอกสิ
กล้วยทอด10 บาทจ้า
เออมาทางนี้งั้นเดินมาทางนี้เลย
นะจ๊ะ
เดินมาทางนี้เลยลูกมา
10 บาท20 บาทนะ
เออกล้วยทอดกล้วยทอด10 บาท10 บาทมาทางนี้จ้ามาทางนี้จ้า
ที่ดูนะ
ซื้อกล้วยทอดหน่อยจ้ามา
ได้ อันนี้นี่จ้า
จ้าจ้าทางนี้ทางนี้ทางนี้ค่ะ ส่งทางนี้เลยลูก
อันนี้ด้วยนะจ้า
ทางนี้ทางนี้จ้าทางนี้จ้าส่งทางนี้เลยจ้าส่งทางนี้เลยจ้า เออ
ออกมาก็เจอกัน
ส่งทางนี้เลยจ้าส่งทางนี้เลยจ้า เออส่งทางนี้เลยจ้า มา ไหนอยู่ไหนน่ะ ไหนมินน้อยอยู่ไหนว้า ถอนมาถอนมา ถอนมา ไหนอ่ะ
จ้า
กล้วยทอด กล้วยทอด
กล้วยทอดกล้วยทอดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเอาใจเย็น
มาพี่มาพี่มาพี่
ลงแล้วค่ะลงแล้วค่ะ แอน แอน
ลุงพันธุ์ของคอย stop เลยลุงพันธุ์ ของคอย stop เลยจ้ะ นั่นน่ะของคอยอยู่กับนั่นน่ะถุงขาวๆน่ะ stop เลย stop เลย
ไม่ได้ถ่าย มันตอบคลิปอยู่มันไปถึงไหนเลย
นี่ยกราคาสองคนก็ไหวอยู่
ยกนั่งร้านอะไรยกโครงเต็นท์ไม่ใช่เหรอ
แม่ถอนมาลูกถอนมาถอนมาให้หมดแล้วก็จะเสร็จแล้ว ถอนมามินถอนให้หมดเลยลูก ถอนเลย อ่ะ ยัง ตามอีกคนนึงแม่ โอ้ยไม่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 กลางหนักเด้ ไป
มันมีแผลได้ไหม
มันรุดแล้วมันรุดแล้วไปไปไป
อืม อืม เออ เอามาพี่ลูกมาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ อืม ไม่เอาไม่เอาเนี่ยมันละเย็บหนูมันละเย็บหนู เออ
จำยอม จำยอม ไปจำยอม ฮะ ไปจำจอมยอมยอมจอม
อะไรครับ
เอายกขึ้น ยกเอานี้เข้าไป ไป เรื่องนั้นมาเข้าไปนะ ยกให้มันเท่ากัน ซ้ายกับขวา โอ้ ไปเว้ย แล้วมันใกล้กว่า
เอา
กรรไกรบ่ได้บอก กรรไกรแก๊บๆๆๆ นะ แก๊บๆ มันสิง่ายกว่านะ
โอ้ ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา นี่มันละพี่ อันนี้
มันล้ม
มันจะล้ม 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 ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เก็บข้าวของนะคะ หลังจากงานวันเด็กจบลงนะคะ วันนี้ก็เก็บอุปกรณ์นะคะ เครื่องประดับไว้ที่เดิม ปีหน้าค่อยออกมาใหม่เนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ